สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พามา แถวพัทยาใต้ ตรงนี้จะมีคน ตกเบ็ด วันก่อนเราไปตรงนู้น วันนี้เรามานี่ เป็นฟ้าแจ่มใสจ้า มีเรือ เห็นเรือไหม สวยงาม อุ้ย สวยงาม สวยงาม พระราม 8แดดยังไม่แรงเท่าไหร่ทุกคน ธรรมชาติสร้างมายังไม่ร้อนเท่าไหร่ น้ำก็ใสอยู่นะ นี่คือรอบๆจ้ะ ที่มาจอดรถมอไซค์จอดตรงนี้ รถมอไซค์มีศาลเจ้าด้วย เฮ้ยกระรอกอยู่บนหลังคา ร้อนมากทุกคน มีปูด้วย มีปูด้วย <laughs> มีกระปูทุกคน มีกระปูเบิ่งเด้อ ถ่ายกระปู อึ๊บ มันเหมือนโขดหินในหอยเลยเนี่ย เกาะกันเป็นก้อนก้อนก้อน หอยนางรมทุกคน ไปไหนแล้วกระปูน้อยๆ มีรู มีรู เราจะมานั่งดักเปียกตรงนี้ <laughs> โอ้ มันออกชื้นๆ นั่งไม่ได้ ดากดำแน่ๆ จ้าทุกคนแค่นี้แหละ เอาวิวสวยๆมาให้ และมีคนตกปลาเห็นปะ คนตกปลาได้เพื่อนๆ สวยงามพระราม 8จ้า เอาวิวมาฝาก มาให้กำลังใจเพื่อนๆอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ แค่นี้ละจ้ะ สะสมเวลา สวัสดีค่ะ